ยเอ้ย เอ้ยโอ้ ยนี่นา สาธุมาทำบุญมื้อนี้ก็ขอให้ได้บุญหลายๆเด้อพี่น้องเด้อให้ถูกหวยรวยเงินอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อ สาธุ
มันแหละผู้จักห่วมตี้อีกนะครับ
ฮัลโหลสองสาม ค่ะพ่อแม่ไอ้น้องที่มาร่วมบุญมื้อนี้ก็ได้ แม่นผู้ใดได้มากก็ยกขึ้นใส่หัวแล้วก็ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานนะเด้อจ้า เอาอันทาเพิ่นบ่ดีบ่ทาเพิ่นสักก่อนเนาะมาก่อนกใจเย็นๆเด้อค่ะเด้ออย่าเฝ้านอกมือเนาะค่ะเนาะทาเพิ่นลงมาที่หลังนั่งเพราะว่าสถานที่นั่งของเฮามันก็มีหม่องนั่งที่กว้างดีเนาะจ้า
มือแรงเด้อพี่น้องมือแรง
ค่ะขอเชิญได้เด้อจ้าพ่อแม่ไอ้น้องผู้ใจดีใจงามเข้าร่วมบุญกับเจ้าภาพ
เบิ่งหมอลำสิงทางบ้าน วังเวียงตำบลนาคูอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้อง
เข้ามาพร้อมกันเด้อค่ะเด้อ สวัสดีปีใหม่กันสุขุสุขคนนะคะเด้อทางแม่ผู้ใหญ่ทั้งทันโสดพ่อเด้อค่ะเนาะ
มือแรงมือแรง
ค่ะสุขุสุขคนก็ได้ มื้อนี้ขอให้มันๆให้เบ่งปังปังใส่ปีใหม่เด้อค่ะเด้อ ถ้าเป็นมักอัน ตัวใดก็ขอให้มันออกตัวนั้นละมักตัวใดยิ่งแห้งก็ให้มันแมนเด้อจ้ะเด้อ
ยับ กล้องให้ก่อนยับกล้องให้ก่อน
เข้ามาพร้อมกันเลยค่ะ ละจังแม่นดีสาแล้วนิ้วคนดีรู้หน้าที่ เพิ่นทำดีบ่ดังคอยบ่นำหอยให้ห่างไป มือนี้เพิ่นได้โม
แต่งกล้องจังหน่อย
ทนาไว้
พี่น้อง
เป็นปัจจัยผู้ละ 100 200 300 บาทหมอนอีกผู้ละน้อย
กิ่งแน่จังหน่อยเด้อ
หรือสองหน่วย พร้อมดอกไม้เทียนคู่มองแล้วจังแม่นงาม สาธุเด้อให้ผู้เพิ่นทานมือนี้ศรัทธามีบ่สูญเปล่า ขอให้สุขทั่วเท่าฐานังพื้นแผ่นไต คันแม่นเจ้าอยากได้ลาภยศสรรเสริญ อยากได้เงินเหลือทองให้ลังน้องมาคือน้ำจิตใจงามบ่มีเศร้าเงินคำก็ให้แกนมีเงินแสนคู่บานมีเงินล้าน เป็นคู่บุญนั่นละเด้อ จะ เดินเด้อ เออ เออเออ เออ โอ้ ยนี่นา สาธุ ทำบุญครั้งนี้ก็ขอให้ได้บุญหลายๆเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสมีขอให้อยู่ดีมีแห้งมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีอายุมั่นขวัญยืนโรคภัยไข้เจ็บอย่ามากำมากายให้เงินทองไหลมาเทมาคือน้ำทาให้มีแต่คนหักคนแพง ให้มีแต่คนหักหอมตอมกลมให้ลำลำรวยๆให้ถูกหวยทั้งสองตัวสามตัวพร้อมลอตเตอรี่ก็ขอให้ได้รางวัลใหญ่ๆใส่ปีใหม่กันสุขุสุขคนในมือแรกนี้เด้อพี่น้องเด้อสาธุ ขออย่าหัวได้ถึงเด้อค่ะเด้อ ออกเข้ามาได้เด้อจ้า มาพร้อมกันเนาะจะได้เร็วพร้อมกัน ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานแล้วเด้อจ้า สาธุเด้อ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังมโนหวัง อันว่าพ่อไพ่สั่งอย่าได้มีเขามาตอน ขอให้เงินทองหล่นเกินคนอยู่ในโลก ความทุกข์โศกให้เจ้าเวนเว้นหายอย่าได้มีเด้อพี่น้องเอ๋ย อันนี้ล่ะพ่อแม่เอ๋ย สัมผัสมาอีกแล้วเนาะละแม่ผู้ใจงาม เราได้มาทำทานร่วมกันเสมอดัง เราได้มีมาไว้ เป็นปัจจัยผู้ละ100หรือว่า200 บาท หมอนอีกผู้ละหน่วยหรือสองหน่วยพร้อมดอกไม้เทียนคู่มองแล้วจังแม่นงาม สาธุเด้อให้ผู้เพิ่นทานมือนี้ให้บุญลังไหลมา เหมือนคงคาวารีเมนาทีวังกว้างยาสมีแนวข่วงให้ไหลมาทุกเสาคำกุศลกรรมจงจ้องหนาวให้โตเจ้าอยู่สบาย ยาสมีโลกลายพยาธิใหญ่แนวใด โรควัดไอยามีมาปวดขาให้หนีเว้นปวดในเอ็นในคอขางอบัดเจ้ายัง โรคเท่าทรงเท่าสางฟังฝ่าแม่นบอนตา สุขอยู่ใต้ลมฝ่ายานีจากผู้มาท่านสุขสำราญกายาให้ลังมาโอมทอน ยาสมีความอ่อนเงินทองขอให้แกนอันเงินแสนให้ลังเข้า กระเป๋า เจ้า ให้เต็งตึงนั่นละเด้อ จะ เดินเด้อ เอ้ย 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 เอ้ยโอ้ ยนี่นา สาธุ ทำบุญครั้งนี้ก็ขอให้ดีบุญหลายๆความเจ็บอย่าได้ความขยันมี ให้มีแต่ความสุขความเจริญทำมาค้าขึ้นเฮ็ดหยังทำหยังก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างให้เจ้าร่ำให้เจ้ารวยให้เจ้าถูกหวยทั้งสองโตสามโต พร้อมลอตเตอรี่ก็ขอให้ได้รางวัลใหญ่ๆใส่ปีใหม่กันสุขสุขคนนะคะเด้อ